ยังเบยกล้าเล่น
สวัสดีครับ ชา เดินไปหาที่รถ
ครับเฮีย นั่งมอเตอร์ไซค์จากนี่ไปมอเตอร์ไซค์ ก็ไป รีบก็ไปกลางทาง
ฮะ คุยกับเราบอกว่า ไม่ พรุ่งนี้ไปถึงสนามบินกี่โมง
บ่ายโมงครึ่งครับ
บ่ายโมงครึ่ง
ขึ้นฝั่งมาให้
มาใครจะขอคลิปอะไรมาเลยครับ
ชื่อพี่พลอย
วันเกิดเหรอ
เกิดเมื่อวาน
Happy Birthday ขอให้นะครับความสุขมากๆนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ ขอให้ ปีนี้
อยู่หลายเดือน
อุ้ยรูปน่ารัก
ส่งมอบส่งมอบ
อุ้ยรูปน่ารัก
หลายเดือนหลายเดือนถ่ายหลักฐานหลักฐาน
ถ่ายรูปหน่อย ต้องมีกูได้ไหม
ขอบคุณครับเฮีย
คาดกันไปคาดกันมาอยู่ในรถเป็นเดือน
รูปที่รายการอันนู้น
ใช่ใช่
รีบรันเวย์
ที่พี่ต่อยใช่ไหม
ทูไนท์โชว์
พี่ต่อย
ทูไนท์โชว์
อาต่อยไตรภพ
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 โฟกัส
ไม่เป็นไรค่ะ
เยี่ยม
พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า
น้องไปกี่โมงพรุ่งนี้บ่ายโมง
บ่ายโมงครึ่งสนามบิน
เต็มตัว
อันนี้ ไปนี่ไปปาร์ตี้ต่อใช่ไหม
ต้องไป
ไปด้วยได้ใช่ไหม
ต้องไป
มีคุณครู
ถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะ
ลงรูปเยอะๆนะ
เดี๋ยวคนอื่นก็ลง
เราคาดหวังกับเธอไม่ได้ใช่ไหม
ไม่น้ำชุดไม่ทันรีบ
อ๋อแต่ว่ามีธีมใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาไม่ได้บอกหรอว่าธีมอะไรยังไง
ตกลงกันไม่ได้
อ๋อตกลงได้คนนึงก็เดาอีกอย่างคนนึงก็เดา
ไปไป
ก็นึกว่าแบบ
ให้สนุก
เจอกัน
2 ชั่วโมงฮะ
ไม่อาบไปที่นี่เลย
อุ้ยเหม็น
พี่ชาชุดนี้เหรอ
อืม
หรือเขาก็ฉีดน้ำหอมไหม
พี่ชาขอรูปนึงนะคะจะได้ไม่ต้องถือกล้องแป๊บนึงหนึ่ง หนึ่ง
ค่ะ
กดเลยจ้ะ
หนึ่งสอง โอเคค่ะ
หัวแสกกลาง
จะไปแล้ว เราบอกแต่เมื่อวานแล้ว
เจอกันที่แพร่นะบ๊ายบายครับ
เจอกัน ครับ ไปติดน้องต่อ
โอ้ยเฮ้ย
รู้ได้ไงวะรู้ได้ไง
เธอไม่ต้องบอกน้องเนี่ย
ติดอยู่แล้ว